หัวแตกหนึ่ง เอ้า ตายแล้วหรอผมมันโคตรกลัวไงทุก ทุกคนเห็นไหมไหวแล้ว ก็นะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน re-rank ครั้งแรกนะครับผม
Okay.
จาก rank heroic ผม
วันนี้เราจะมาแจกบัตรกันนะคะทุกคน
จาก rank heroic ผมเหลือเท่าไหร่นี่ อู้จาก
เอากิจกรรมไหม
อุ้ยนี่ไงทุกคน ซีซั่นยี่สิบเอ็ดหาซีซั่นยี่สิบสอง
ว้าว ใช่ไหม
มาแล้วซีซั่นยี่สิบสอง โอเคเข้าสู่ซีซั่นที่สิบสอง พี่แป้งผมเหลือแค่โกสองเองอ่ะ เฮ้ย heroic ผมเหลือแค่โกสอง
มันรีแรงไงมันรีแรงแล้ว
อืม
เวอร์
แน่นอนครับทุกคนผมก็ไม่เล่นหรอกครับ rank ใหญ่เดี๋ยวผมจะเล่น rank ธรรมดาเอ้ยได้สกา ถาวร
สกาย
เยสเค
อะไร อันไหน
อันไอ้นั่นไงอัน
ต้องเข้าไปดู
เอ้ยได้สกาถาวร
ต้องเข้าไปดูใน stream
เฮ้ย บ้าเปล่า
อะไร อะไรพี่อะว่า
เอามันได้สกาถาวรจริงๆบ้าไปแล้วเอาต่อยมวย อ่าเอาแล้วผมไม่มีอะไรไปต่อยแล้วนี่ กิจกรรมหาขั้วอะไรวะไม่ดูดีกว่ากิจกรรมไร้สาระ <laughs>
ไม่อยาก stream อะไร
หนาวอ่ะ
ผมผ้า
ไม่อยากอยากมีคนกอดมากกว่าว่ะ ก็มาเป็นผ้าห่มให้หน่อยสิ <laughs> เอ้ย พี่พูดไปในคลิปแล้วว่ะโอ้ อะไรวะนี่
อ้าวพี่เต้ยเสียงแหบเลยว่ะเมื่อกี้
โอ้เสียงแหบเลย
เสียงแหบ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนใครอยากเป็นผู้สนับสนุนของอาเต้ยเพียงกดติดตามช่อง YouTube ของอาเต้ยขอบคุณครับ ผมอาเต้ยทีวีจ้า รู้สึกเหมือนว่ามุมกล้องผมถ้าเอามามุมนี้มัน จะดีนะมันจะไม่มีแสงไฟสะท้อนด้วยว่ะ ดีดีดี ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อน เพื่อนได้ยินเสียงผมไหม ฮัลโหล ฮิว เปลี่ยนไมค์ก่อนนะตายเบิร์ดบานตายเบิร์ดบาน ตายเบิร์ดอาเตยก็ตายบาน
Double kill. Triple kill.
สบู่เขียวสบู่เขียวอยู่
ปลูกลงปลูกลงลงดินนี่กูเคยปลูกแล้ว ฮะ กู
นะ
กูบ่ทันได้ปลูกอันนี้ไหม
บ่เกี่ยวกับไมค์ตัวนี้
กูบ่ทันได้ปลูกอันนี้ตัวแบบ โบนิกา
ต้อง เอามาใส่ใหม่
บ่เคยบ่เคยปลูก โบนิกา บ่ต้องใส่ดินบ่ต้องใส่น้ำ ฮะ
ว่าอยู่ทำไมเสียง
พริก กาดดอก
ว่ามันหลังในลำโพง
มัน
โอ้
ผักชีหอม เอ้ยผักชี เออ
ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวอัดอีกคลิปหนึ่งดีกว่าโอ้ สับสนบนใจ มาดิครับ ไหนมันอยู่ไหน
หวานจัง
ทำไมไม่ติดหัว มาดิ
โอ้ยอยากปลูกสาระแหน่เลย
หัวแตกหนึ่ง
หืม
ไหนล่ะ
ยังก็
โอ้แตก
ยัง
อะไรวะ โอเค โอเคตอนนี้มันได้ยินเสียงแล้วนะครับ เปลี่ยนเอาสายสโมท็อกมาใส่เหมือนเดิม
ต้นหอม
สโมท็อกมาใส่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ดอกแก้
โป้ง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 
บวบ
หัวแตก
โอ้ฟัก
อยากเล่นมานานมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยตายระเบิดตายระเบิดบอกเลย ฮัลโหลพี่อันได้ยินเสียงผมไหม ถ้าได้ยินก็เปิดไมค์คุยได้นะหัวแตกไปดิหัวแตกหนึ่ง หัวแตกอีก โอ้โหผมโคตรโหดเลย แตกไปดิ
หัวแตกไปสิไอ้ซ่า
หัวแตกไปดิไอ้สระ คนจริงยิงแล้วต้องบอซ้ำอ่ะอ่ะยิงเพื่อนผมโอ้โอ้อย่าหัวแตกหรอโอ้ หัวหลุดครับผมนี่หัวหลุด ฮิวฮิวเพี้ยนจะตายแล้วฮิวเพี้ยนจะตายแล้วฮิวฮิวเพี้ยนจะตายแล้วเพี้ยน <laughs> อะไรกันครับนี่ ลายตาไปขนาดผมดูยังผมยังลายตา เอ้า ตายแล้วหรอ เข้าหัวสองนิดนึงนะ ยิงใครยิงใคร ยิงกระเต้ยหรอยิงกระเต้ยหรอ ปืนผมมันโคตรกลัวไงทุก ทุกคนเห็นไหมหัวอีกแล้ว แตกไปซะ ยิงซ้ำ แตกแล้วเห็นไหม ตัวเดียวอยู่ไหนผมมาดิ อยากเห็นว่ะ เก็บสีมาตะฟักสีดีกว่า มาดีมาดีไหนวะ เพี้ยนเห็นบอกเลยนะเดี๋ยวอาเต้ยจัดการมันเอง อาเต้ยสีมาสีมาโคตรมาสีมือโคตรมา อุ้ยนั่นไง ขอขอขอเอา เอาตีหัวนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรกันครับนี่ เฮ้ยให้ตายสิ โอ้สี่คิวอะ
เนี่ย เป็นหยัง บ่มีหยัง
เอา <laughs> อะไรกันครับนี้ บ่มีหยังเสย <laughs> จบแล้ว ก็เยอะอะ
อะไร
ไอ้บ้าเพื่อนผม
นาย
เพื่อนผมมันทำอะไรนี่
น้อยใจ
หัวแตกไปเลย แตก ไอ้บ้าเอ้ย เอาน้อยหน่าไปกิน ไม่มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วไอ้บ้าเอ้ยเอามาดิสวย วิ่งไปไหนโอ้เดินนี่มันก็น่าทิ่มลงพื้นนะครับ เอา เอาเพื่อนตายแล้วหรอ อุ้ยเพี้ยนเพี้ยนเดี๋ยวเราช่วยนายนะอุ้ย มันช่วยไม่ได้แล้วมาดีไหนยูฮู ก็มาดิครับ
อืม
โอ้ผมจะยิงหัวมันโอ้เพื่อนไปยิงก่อนก่อนโอ้เสียดายว่ะ เนี่ย <laughs> อะไรวะ ไอ้เหี้ยถ้าบีโง่เก็บไปเจ็ดคิวแล้ว แย่งคิวผมไปหมดอะ ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้ หักหน้าอาเต้ยหรอ ให้อาเต้ยโหดๆหน่อยไม่ได้หรือไง เอาหนูหวัดดีเพื่อนโอ้ยเพื่อนไม่ได้ยินผมโอเค ใช่ไหม มีคนหลุดคนหนึ่งก็ยังชนะครับทุกคนก็คนมันโหดอะครับ มาดิ โหดิมันไม่กล้าวัดอะครับมันกลัวหัวแตกอะครับมันรู้ว่าผมคมแค่ไหนไงนี่ไง นี่เห็นไหมถ้ามันวัดปุ๊บมันตายปั๊บโอ้ยไอ้ไอ้บ้านั้นรัดคิวผม ผมยิงจะตายแล้วแต่มารัดเอา เสยๆ เก็บสองอะครับ เก็บสองมาตะฟักเออเก็บสี่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่นะครับไม่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่โอ้ นึกว่าเก็บสี่มาตะฟักสี่เฮ้ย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 มันจะตายนะมันจะตายนะ มันจะตายนะ โหมันดิ เฮ้ยเฮ้ยมันจะแตกแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายมันจะตาย อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันมันจะตายแล้ว อย่าฆ่ามันมันจะตายแล้ว อะไรครับเนี่ยมันจะตายแล้วไม่ฆ่ามันเฉย เอ้าเอ้าตายแล้วเหรอ อุ้ยมันยิงสามมิดเองนะ ฮิวเพี้ยนฮิวจะตายแล้วเพี้ยนฮิวฮิว เฮ้ยไอวอไม่บักอุ้ยไอวอไอวอผีบ้า เฮ้ยเฮ้ยเบอร์สามมันจะเก็บสีนะมันจะเก็บสีนะ เอี้ยมันเก็บสีได้มันแปดคิวไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันตายวงวะโอ้โห โอ้โหอะไรกันครับนี่ เพื่อนเราหลุดสามคน แสดงว่าก็เหลือแค่ผมคนเดียวโอ้จบแล้ว ผมว่าอยู่ นี่เพื่อนผมหลุดหลุดสามคนเลยเหรอ เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าบอคอแตก ตาสุดท้ายเราต้องไม่แพ้นะเพื่อนเราต้องชนะ ตาสุดท้ายเราแพ้ไม่ได้นะเพื่อนเราต้องชนะเท่านั้นนะเพื่อน เพื่อนต้องเอาสุดฝีมือนะ นี่เพื่อน เพื่อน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 มันมันอยู่ตรงหน้า อืม แตกหนึ่ง แตกของ
First blood.
อ้าวตายแล้วหรอ <laughs> อะไรกันครับนี่ โคตรโหดอะครับ ก็แบบนิ่มๆอะ แบบนิ่มโพด ไวเกินไปบ่นี่ อ่าก็ เอ็ม วี พี อะครับ แต่ว่าภาพมันน่าจะกระตุกเหมือนเดิมวิสิบสิบคิวเว้ยทุกคน damage สี่พันหกได้อยู่นะครับ <laughs> ก็นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรหลายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม อ๋อแล้วก็ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ คันเจ้าฮักข่อยแท้ก็อย่าลืมกดติดตาม <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน